เศรษฐาย้ำรัฐบาลนี้ไม่มีจำนำข้าวประกันราคาข้าว สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาอยู่กับ Khao Thai Report ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอข่าวคราวอัปเดตจากท่านนายกรัฐมนตรีนะคะซึ่งมีการยืนยันว่ารัฐบาลชุดนี้อาจจะไม่มีการจำนำข้าวหรือว่าประกันราคาข้าว และยังมีการจ่อปลุกโครงการโขงชีมูลเลยเพื่อแก้ปัญหาภัยแล้งน้ำท่วมระยะยาวด้วย รายละเอียดเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เมื่อวันที่ 8 กันยายน 2566 นะคะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและคณะค่ะได้ลงพื้นที่พบปะพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนตลาดถนนคนเดินหน้าศาลากลางจังหวัดอุดรธานีเพื่อพูดคุยและรับฟังปัญหาเศรษฐกิจปากท้องของพี่น้องประชาชนนะคะโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ค่าครองชีพพุ่งสูง โดยพี่น้องประชาชนค่ะได้ฝากให้รัฐบาลชุดใหม่เข้ามาแก้ไขปัญหาค่าครองชีพโดยเฉพาะค่าไฟฟ้าค่าน้ำมันที่มีราคาสูงในช่วงที่ผ่านมาพร้อมทั้งเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจที่มีปัญหาซบเซามานาน ขณะที่การสอบถามถึงการแก้ปัญหาราคาข้าวในรัฐบาลชุดนี้นะคะว่าจะมีการใช้วิธีการประกันราคาข้าวหรือจำนำข้าวหรือไม่ ซึ่งนายเศรษฐาค่ะได้กล่าวว่าทั้งประกันราคาข้าวและจำนำข้าวไม่ได้อยู่ในนโยบายของรัฐบาลนี้เว้นแต่ว่าจะมีภัยพิบัติจริงๆ เพราะอาจจะเป็นการบิดเบือนราคาตลาดโลก หรืออาจจะทำให้วินัยการเงินการคลังเกิดความไม่เหมาะสมได้ค่ะแต่เราเน้นว่าเราจะเพิ่มรายได้สุทธิให้กับพี่น้องประชาชนรายได้น้อยๆแต่ผลผลิตสูงรายจ่ายต่ำเงินสุทธิของพี่น้องประชาชนก็น่าจะสูงขึ้นไม่จำเป็นจะต้องไปประกันราคาข้าวหรือจำนำข้าวที่บิดเบือนราคาตลาดโลกไม่ใช่ข้าวอย่างเดียวแต่เป็นพืชผลทางการเกษตร ส่วนเรื่องการรับมือภัยแล้งนะคะนายเศรษฐาได้เผยว่าเรื่องสำคัญคือการเก็บกักน้ำใช้ในช่วงภัยแล้งเชื่อมโยงไปถึงแผนระยะยาวคือโครงการโขงชีมูลเลยจะต่อท่อส่งน้ำมาที่เขื่อนอุบลรัตน์ค่ะตรงนี้ถือเป็นการแก้ไขปัญหาระยะยาวเพราะเราไม่อยากแก้ไขปัญหาระยะสั้นตลอดไป เราอยากจะมีการแก้ไขปัญหาระยะยาวซึ่งโครงการนี้น่าจะช่วยบรรเทาและแก้ไขปัญหาระยะยาวได้ดีค่ะ โดยทั้งหมดนี้ก็เป็น บทสัมภาษณ์นะคะจากนายเศรษฐาทวีสินนะคะนายกรัฐมนตรี ซึ่งหากมีข่าวคราวอัปเดตต่อไปยังไงนะคะเดี๋ยวทาง Khao Thai Report จะนำมาแจ้งให้พี่น้องชาวเกษตรกรได้ทราบต่อไปค่ะ